สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับรสวันนี้นะคะรสจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาทำน้ำจิ้มใส้กรอกน้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรเด็ดนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ งั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัม มะเขือเทศ หนึ่งลูกปั่นละเอียดค่ะ มะขามเปียก น้ำมะขามเปียกนะคะ หกสิบ กรัม แป้งข้าวโพด สิบ กรัม พริกป่นนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ น้ำกระเทียมดอง ห้าสิบ กรัม รากผักชี หนึ่งต้นค่ะ กระเทียม เก้า หัวค่ะ เกลือป่น ห้า กรัมค่ะ และน้ำปลานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตัวกระเทียมและก็รากผักชีนะคะ เดี๋ยวโรสจะนำไปโขลกรวมกันนะคะ ไว้ใส่ในน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็มินิค็อกเทลของเราค่ะ งั้นเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ มะเขือเทศปั่นละเอียดค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ตอนนี้เราก็ตั้งไฟไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ น้ำกระเทียมดองค่ะ เกลือป่นค่ะ เอาให้หมดเลยเนาะ แล้วก็ใส่กระเทียมและรากผักชีลงไปเลยค่ะ เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้ทำให้น้ำจิ้มเนี่ยมันผสมผสานแล้วงวดในทีเดียวกันเลยนะคะ อันนี้เราก็ตัดน้ำตาลนะคะ ออก เพื่อให้มันละลายเร็วขึ้นนะคะ เราก็ทำแบบคนให้มันละลายนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่น้ำตาลและส่วนผสม ต่างๆนะคะ เริ่มงวดเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็ จะบอกว่ารสลืมใส่น้ำปลานะคะ เอาน้ำปลานะคะ หยอดลงไปทีหลังก็ได้ค่ะ พอมันเริ่มงวดแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งข้าวโพดนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ลงไปในน้ำจิ้มเพื่อให้น้ำจิ้มมันมีความหนืดมากกว่านี้นะคะ ใส่แป้งข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ เพราะเราจะได้ดูว่ามันหนืดมากแค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าหนืดเยอะไปเราจะแก้ลำบากนะคะ เพิ่มอีกหน่อยนะคะ จริงๆใส่ให้หมดเลยก็ได้ค่ะ สิบกรัมที่รสบอกไปเมื่อกี้นะคะ ผสมกับน้ำค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ มาชิมรสกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มีรสเปรี้ยว รสเค็มนะคะ แล้วก็รสหวานนะคะ สามรสเลยค่ะ
น้ำตาลก็สุกแล้วนะคะ ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ
อันนี้เราใช้พริก เอ่อ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จริงๆรสชอบเผ็ดมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวใส่พริกเพิ่มแล้วกันเนาะ อีกหนึ่งช้อน คนให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราลืมบอกส่วนผสมอีกอันนึงค่ะ ก็คือผักชีสับ ผักชีฝอย ผักชีนะคะ เราเอามาสับเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ลงไปเลย เป็นไงคะ หน้าตา เริ่มคล้ายน้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นสูตรโบราณนะคะ สูตรเด็ดเลยค่ะ สูตรนี้จะมีทั้งรสเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ เพื่อนๆสนใจก็ลองนำไปทำดูนะคะ